แต้มเซ็น
เฮ้ย วันนี้กูจะแกล้งไอ้แว่น
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ดิเพราะกูมีแผน
กูไม่ได้หมายถึงเรื่องแผนนั้น ไอ้แว่นนะไอ้แว่น มึงกำลังจะบอกกูว่าจะแกล้งคนที่ตัวใหญ่และมีมัดกล้ามที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยนะเว้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
จะแกล้งคนที่แข็งแกร่งอ่ะวิธีมันก็มีอยู่นะ
หมายความว่ายังไงกันนะ
จะแกล้งคนอย่างไอ้แว่นน่ะมันต้องเล่นไปที่จิตใจของมัน ขั้นแรกของแผนการนี้ก็คือเดี๋ยวพอไอ้แว่นเดินเข้ามากูจะปลอมเป็นผีไปหลอกมันให้มันกลัวหลังจากนั้นมึงก็หยิบเค้กเดินออกมาเซอร์ไพรส์มันแล้วก็บอกมันว่า Happy Birthday to you ทีนี้แหละรับรองเลยว่าไอ้แว่นมันต้องซึ้งน้ำตาแตกแน่ๆ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแผนแกล้งเซอร์ไพรส์วันเกิดงั้นเหรอเนี่ยมึงนี่ก็เป็นคนดีกว่าที่คิดแฮะ
<laughs> พูดแล้วก็เขินคือนานๆทีฉันก็อยากทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนกันนะ
อ้าวแล้วถ้าไอ้แว่นมันไม่กลัวผีจะทำยังไงต่อ
ก็ฟาดมันด้วยทุเรียนให้สลบรอมันฟื้นแล้วค่อยเซอร์ไพรส์มันละกัน
มึงมันเลวได้ใจกูจริงๆ
อย่าบอกนะว่าไอ้แว่นมาแล้วน่ะนี่มันเร็วกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยมึงรีบไปเตรียมเค้กเร็ว
โอเค เฮ้ยพวกมึงมีธุระอะไรกันกล้ามาที่เรียกกูมาซะดึกดื่นขนาดนี้หือ
ผีมา
คือนี่มึงเล่นเฮีย Happy birthday to you เอ้าสรุปมันไม่กลัวผีเหรอวะ
ใช่สงสัยจะต้องใช้แผน2แล้วล่ะเดี๋ยวรอมันฟื้นก่อนแล้วค่อยเซอร์ไพรส์ละกัน
เดี๋ยวก่อนนะตรงหัวไอ้แว่นนั่นมัน
ฮะ ไหน
อย่าบอกนะว่า นั่นมันสิ่งที่เรียกว่าเลือด
สงสัยว่ากูจะหวดแรงไปหน่อยนะ
มึงลองเช็คหัวใจมันดิไม่ใช่ว่าแม่งตายไปแล้วนะ
เวอร์พูดจาเป็นการ์ตูนไปได้ไอ้บ้าโดนแค่นี้มีเหรอไอ้แว่นจะตายปัญญาอ่อน ฮะ เอ๊ะ บ้าน่ะ เป็นไปไม่ได้หัวใจของมันไม่เต้น
หมายความว่ามันตายจริงๆงั้นเหรอนะไม่ได้การแล้วกูจะโทรแจ้งตำรวจ เอาแบตหมด
เอ้ยหยุดก่อนนี่มึงจะบ้าหรือไงอยากติดคุกกันทั้งคู่หรือไงวะฮะ
กูไม่ผิดมึงนั่นแหละที่เป็นคนฟาดหัวไอ้แว่นแตก
อย่าลืมสิว่ามึงก็เห็นด้วยกับแผนของกูมึงนั่นแหละผู้สมรู้ร่วมคิดน่ะ
แล้วจะเอายังไงดีล่ะวะนี่มึงฆ่าคนตายในบ้านของตัวเองเลยนะเว้ยเอ้ยเฮียไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
เราจะเอาศพของมันไปซ่อน
ยังไงอ่ะ กูขอโทษไอ้แว่นกูขอโทษนะ
อย่าร้องไปเลยมึงเรื่องแบบนี้น่ะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
กูขอโทษจริงๆนะไอ้แว่น
หลับให้สงบนะไอ้แว่นเพื่อนรักอย่างน้อยมึงก็ได้หลับยาวๆอยู่ในสวนบ้านกูเลยนะ ชาติหน้าก็เกิดใหม่มาเป็นเพื่อนกูอีกละ ลาก่อน เข้าบ้านกันเถอะมึง <laughs> บอกไม่ต้องเศร้ากูปอกทุเรียนให้กิน หมอนทองด้วย
ที่นี่ที่ไหน แว่นกูไปไหนเนี่ย แล้วที่นี่ทำไมถึงแคบขนาดนี้ใครก็ได้ช่วยด้วย ว่าแต่ตอนที่มึงเช็คหัวใจไอ้แว่นมึงจับข้างไหนนะ
ฮะ ถ้ามึงอยากรู้มึงก็ย้อนคลิปกลับไปดูสิวะ เฮ้ยเรื่องปะโถ
เปิดประตูออกไปก็เจอแต่คนรักกัน เดินควงแขนเดินเองไม่เป็นหรือไงเห็นทุกวันก็ไม่เข้าใจ จนมาเจอกับเธอที่เดินคนเดียวเหมือนกัน เธอจะมากับใครหรือเปล่า มองไกลๆเธอโคตรน่ารักเลย ถ้าเธอยังไม่มีใครขอไปส่งเธอได้ไหม เอามือถือไป add ไลน์เจอไหมเธอไม่เสียใจมีแฟนหรือเปล่าอยากจะทำความรู้จักเธอจะทำให้คิดถึงเธอทั้งที่ยังไม่รู้จักเธอไม่รู้ต้องทำยังไงจะเอาเธอออกจากหัวไปเพราะครั้งแรกที่ได้เจอก็หลงรักเธอหมดหัวใจเธอมีแฟนหรือเปล่า